สวัสดีเมนูแซมไซครับเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันกับจีราค่ะวันนี้นะคะ สถานที่ค่ะ แปลกหูแปลกตาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้จีราอยู่ที่ไร่ทรัพย์สมสุขนะคะ หรือว่าเป็นสวนของพี่เสมนะคะ ช่องเสียเสมรถขุดนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้ค่ะพี่ๆเขามีน้ำใจค่ะ แบ่งปันหน่อกล้วยนะคะ กล้วยหอมทองค่ะที่หนูอยากได้นะคะ แล้วก็พี่เขาพามาขุดนะคะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ เดินชมค่ะ เดินชมสวนของพี่นะคะ แล้วก็ไปขุดหน่อกล้วยด้วยนี่นะคะ หลังจากที่เจอพายุนะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็มีเสียหายบ้างค่ะ บางส่วนค่ะ แต่ก็ยัง ทุกอย่างยังโอเคนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะนี่ นะคะ ฝั่งนู้นก็คือ ขุดกล้วยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะนี่นะคะ ที่นี่นะคะเป็น ที่ที่ ทำเลดีมากๆค่ะ ทุกอย่างสวยค่ะ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ คือปลูกอะไรก็เกิดนะคะ ก็สวยอย่างที่เห็นเลยค่ะนี่นะคะ กล้วยนะคะ กล้วยมีหลากหลายนะคะ ทุกอย่างเลยเจ้าของก็ใจดีใจดีค่ะ หนูมีโอกาสมาหลายครั้งแล้วนะคะ ฝั่งนี้เลยนะคะ ฟ้าครึ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้มาขุดหน่อกล้วยหอมทองค่ะเพื่อนๆ คือที่สวนของหนูเนี่ยไม่มีนะคะ พี่เขาก็ใจดีแบ่งปันให้นะคะ ขุดเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่สวนนะคะ แล้วก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆค่ะ ว่ามันมีการเจริญเติบโต แค่ไหนยังไงนะ จะปลูกได้สวยเท่าพี่เกษมหรือเปล่านะคะ บรรยากาศนะคะ พี่เขาบอกว่าช่วงพายุที่ผ่านมาค่ะ คือน้ำนะคะมันหลากมานะคะ แล้วก็ปลาในบ่อเนี่ยคือออกไปเกือบหมดเลยนะคะก็แต่ก็ยังมีเหลือบ้างนะคะ นะคะ บรรยากาศฝั่งข้างล่างค่ะนี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้มีแต่ผักบุ้งยอดงามๆนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูจะเก็บผักบุ้งไปผัดด้วยนะคะ ทุกอย่างสีเขียวๆนะคะ ชมสวนนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บผักบุ้งค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
นี่ต้นมะพร้าวหนึ่งปีค่ะ
อันนี้พี่เจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่ต้นมะพร้าวหนึ่งปีนะคะ
ต้น
โอ้ย
ต้นมะพร้าวหนึ่งปี
หนึ่งปีสูงกว่าคนปลูก
ปกติก็น่าจะสองสามปีก็ได้กินแล้วใช่ไหมคะต้นมะพร้าวถ้าสมบูรณ์
ค่ะประมาณสองปีครึ่งก็ออกดอกออกจันทร์
ดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้ง
ตรงนี้หรือตรงนู้น ของพี่ศักดิ์อะ
นะคะ ตอนนี้เราก็เดินเก็บผักบุ้งนะคะ จะทำมื้อเที่ยงกันค่ะ นี่จะไปทำผักบุ้งไฟแดงนะคะ
ไฟเขียวไม่ได้นะคะ
ดู ไฟเขียวไม่ได้
ให้หยุดจอดค่ะ
เจ้าของที่นี่ก็ใจดีใจดีเนาะ
ดูนะ
<laughs>
มันสวย หยุดเก็บไม่ได้เหมือนว่าเลยเนาะ
คนเก็บก็สวยนะคะ
เหมือนที่หนูบอกอ่ะ เห็นแล้วมันอยากเก็บอ่ะ
แบบยอดงามๆมากเลยดูดิ
ผักบุ้งอวบๆจ้า
คนก็อ้วนนะจ๊ะ
เนี่ยคนก็
นั่นนะคะ
ฟองน้ำมันเนี่ย
เป็นลูกปลานะคะ
เป็นคอกเลย ถ้าโตหมดนั่นไม่มีปลาอื่นกินก็
<laughs>
คงได้เป็นโบแล้ว
ดูบรรยากาศสวน สุดยอด นี้ของฝากของเราก็เต็มรถแล้วค่ะ มีทั้งหน่อกล้วยนะคะ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยค่ะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างสดชื่นนะคะ เจ้าของก็ใจดีใจดีค่ะ พี่แตนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ที่แบ่งปันค่ะนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
<laughs> ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะชมได้นะคะ แต่ติดต่อพี่เขามาก่อนค่ะ จะได้พาชมสวนเนาะนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ ฝากช่องเสี่ยเสมรถขุดด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นะคะ ระหว่าง <laughs> ก่อนกลับนะคะ พี่เขาก็ใจดีให้เก็บมะละกอกลับด้วยค่ะนี่นะคะ ไปตำส้มตำค่ะเที่ยงนี้แล้วก็กินกับ
แซ่บเด้อพี่น้อง
ผัดผักบุ้งไฟแดง โอเค